ผู้นำไร้ตำแหน่ง EP.4 ช่วงเวลาที่วุ่นวายสร้างผู้นำที่ยิ่งใหญ่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง ทอมมี่และเบรกเดินทางต่อไปเพื่อพบกับอาจารย์คนที่สองเพื่อรับการถ่ายทอดหลักการที่สองของผู้นำไร้ตำแหน่ง นั่นก็คือช่วงเวลาโกลาหลหรือวุ่นวาย มักจะสร้างผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ช่วงเวลาที่ยากลำบากจะอยู่แค่ชั่วคราว แต่คนที่แข็งแกร่งจะคงอยู่ตลอดกาล ความท้าทายคือโอกาสทองที่จะเปลี่ยนความยุ่งเหยิงเป็นความสำเร็จ ทั้งสองเดินทางเข้าไปในร้านสกีที่ชื่อไทยบอย เจ้าของร้านชื่อไทย เป็นแชมป์โลกสกีสลาลม 5 สมัย ไทยได้ขอบคุณเบรกที่ได้ร่วมรับใช้ชาติในช่วงสงคราม ทำให้เบรกตระหนักรู้ว่าฝันร้ายของเขาแท้จริงแล้วมันคือแค่เหตุการณ์หนึ่งในชีวิตเท่านั้นที่เราจะตัดสินใจให้ความหมายกับมัน แค่การเปลี่ยนมุมมอง สิ่งที่เราคิดว่ามันแย่ที่สุด เราสามารถมองเห็นอีกด้านที่ล้ำค่าได้ และสิ่งที่เขาเจอทั้งหลายในอดีต มันเป็นแค่การเตรียมตัวให้เขาพร้อมสู่การเป็นผู้นำที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า ไทยตอกย้ำเบรกอีกรอบว่า เราทุกคนมีอำนาจและความเป็นผู้นำอยู่ในมือ และเราสามารถนำมาใช้ได้กับทุกเรื่องที่ทำในชีวิต จงหาวิธีมีความสุขกับทุกอย่างที่ทำ เหมือนเราอยู่บนเวทีที่ต้องแสดงให้คนดูตื่นตะลึง และไม่มีใครสนใจว่าเราผ่านวันแย่ๆอะไรมา หน้าที่ของไทยคือทำให้ผู้นำในตัวของเบรกตื่นจากการหลับไหล และแสดงตัวตนที่ยอดเยี่ยมออกมา โดยไทยได้เปรียบเทียบชีวิตการทำงาน เหมือนกับการเล่นสกีบนทางลาดที่น่าหวาดเสียวสุดๆ ถ้ามองลงไปข้างล่าง และวิธีเดียวที่จะทำให้ลงไปด้านล่างได้อย่างปลอดภัย นั่นก็คือการมุ่งเข้าหาแนวลาดและโอบกอดมันไว้ โดยการโน้มตัวเข้าหาภูเขา เราต้องเข้าใกล้จุดที่น่ากลัวที่สุด แทนที่จะถอยห่าง เช่นเดียวกัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต แทนที่เราจะถอยกลับไปทำตัวแบบเดิมๆ เราต้องโน้มตัวเข้าหามัน และโอบกอดความกลัวเอาไว้ แม้มันจะทำให้เราอึดอัดมากที่สุด เพื่อทะลุขีดจำกัดในตัวเรา มันคือจุดที่จะเกิดการพัฒนา เมื่อขีดจำกัดในตัวของเราขยายออก ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าเราจะดีขึ้นเท่านั้น แต่มันหมายถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมด้วย จงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง และอุปสรรคจะสอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความวุ่นวายจะทำให้เรามีทักษะเพิ่มขึ้น แล้วความสามารถที่ซ่อนอยู่จะแสดงออกมา อะไรที่เราหนีเราจะยิ่งเจอ แต่ถ้าอะไรที่เราเป็นมิตรกับมัน เราจะเริ่มอยู่เหนือมัน สิ่งที่เราต้องทำคือการปรับตัว ในโลกของธุรกิจก็เช่นกัน องค์กรใดที่สามารถสร้างผู้นำได้ทุกระดับ จะก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย ในช่วงเวลาที่กำลังเผชิญกับความวุ่นวายโกลาหล เราต้องต้อนรับอันตรายและความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด กล้าทุ่มเทความสามารถให้กับโอกาส โอบกอดความหวาดกลัว ขยับเข้าใกล้ความท้าทาย แล้วเราจะได้รับผลตอบแทนที่สวยหรู ยิ่งเราทุ่มเทมากเท่าไหร่ เรายิ่งจะได้รับผลตอบแทนที่ยุติธรรมและคุ้มค่า ความวุ่นวายจะพาเราไปเจอของขวัญที่งดงาม เพราะสภาวะที่ลำบากที่สุดเป็นแบบทดสอบที่จะหล่อหลอมความเป็นผู้นำ ซึ่งคนส่วนใหญ่เมื่อเจอความยากลำบากก็จะถอยเข้าหลุมหลบภัย และผลักไสโอกาสในการเติบโต ดังนั้นจงทำตัวเป็นผู้กล้าที่กัดกินความกลัว ก่อนที่ความกลัวจะกัดกินเรา เมื่อเราทะลุขีดจำกัดของตัวเองได้ เราจะมีทักษะเพิ่มขึ้น เราจะเชื่อและนับถือตัวเองมากขึ้น ทุกคนมียอดเขาเอเวอเรสต์อยู่ในตัว และเราจะไม่มีทางรู้ว่าเราจะปีนได้สูงแค่ไหน ถ้าเราไม่เคยลองปีน อย่าปฏิเสธความลำบาก แต่จงวิ่งเข้าหามัน จงจำไว้ว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกกลัว คือประตูไปสู่ความสุดยอดของการเป็นผู้นำ จงเดินออกมาจากขอบเขตของความสบาย แม้ว่าเราจะรู้สึกแปลกๆ เมื่อเจออะไรใหม่ๆ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงและเติบโต แต่มันคือนิมิตหมายที่ดี ช่วงเวลาที่ยากเย็นจะทำให้เรารู้สึกแย่ แต่มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ความกลัวเป็นเพียงส่วนหนึ่งในกระบวนการพัฒนาสิ่งใหม่ๆ และปลุกศักยภาพในการเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ เมื่อรากฐานเก่าถูกทำลาย โครงสร้างรูปแบบใหม่ และทักษะจะถูกสร้างขึ้น หลังจากความสับสนวุ่นวาย จะตามมาด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยเสมอ ความกลัวจะหายไป เปลี่ยนเป็นพลังงานที่งดงาม เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มเกิดความวุ่นวาย มันคือการเริ่มต้นการพัฒนาที่กำลังปรากฏตัวขึ้น และเมื่อถึงเวลานั้น อะไรเดิมๆจะถูกกำจัดเพื่อที่จะมีที่ว่างให้กับสิ่งใหม่และดีกว่าเข้ามา และทุกอย่างจะเริ่มต้นจากจุดที่เราอยู่ณปัจจุบัน ไปสู่การพังทุกอย่างที่เราคุ้นเคย เพื่อก้าวเข้าสู่การฟื้นฟูใหม่ที่ดีกว่าเดิม และประโยคที่ไทยให้กับเบรกคือคำว่า spark หรือการเป็นแสงสว่างในโลกที่มืดมิดและวุ่นวาย หรือการเป็นคนที่จุดประกายไฟในทุกๆอย่างที่ทำ อักษร S ย่อมาจาก Speak with Candor หรือการพูดอย่างตรงไปตรงมา เป็นคนสื่อสารที่พูดแต่ความจริง และสร้างแรงบันดาลใจ เปิดเผย ตรงไปตรงมาและจริงใจ ภายใต้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำและเที่ยงตรง การปฏิสัมพันธ์สร้างแรงบันดาลใจ สนับสนุนและให้กำลังใจ ทุกคำพูดที่สื่อออกมา คือความคิดที่ออกมาเป็นคำพูด มันจะบ่งบอกความหมายและความเชื่อของคนที่พูด และความเชื่อนี้เองคือตัวขับเคลื่อนพฤติกรรมของเรา อักษร P มาจากคำว่า priority หรือการจัดลำดับความสำคัญ มันเป็นแนวคิดที่เรียบง่าย ที่เราต้องใส่ใจสิ่งที่ดีที่สุด และเมินเฉยต่อเรื่องอื่นๆ จงเป็นคนยอดเยี่ยมในเรื่องที่เราต้องใส่ใจ แต่รู้ในหลายๆเรื่อง เพราะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้ลึกในทุกๆเรื่อง เหมือนเราใช้เวลาในการปีนภูเขามากมาย และสุดท้ายรู้ว่าตัวเองปีนภูเขาผิดลูก เราจะเสียทั้งเวลา ความสามารถ และพลังงาน แต่จงเอาใจใส่ให้มากกับสิ่งที่ต้องทำที่สำคัญที่สุด ตัดเรื่องเล็กน้อยออกไป ทำน้อยแต่ดีที่สุด ดีกว่าทำทุกเรื่องแต่ไม่เสร็จสักอย่าง จงใช้กฎ 80-20 คือผลลัพธ์ 80% มาจากการลงมือทำเพียง 20% เมื่อเราทำอะไรน้อยลง แต่ดีขึ้น มันจะทำให้เรามีเวลามากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ สิ่งที่ไทยแนะนำเรคคือ ทุกวันก่อนออกจากบ้าน ให้หาเวลาเงียบๆ คิดไตร่ตรอง มันจะทำให้เรากลายเป็นคนมีเป้าหมาย และวินัยอย่างยอดเยี่ยม อักษร A ย่อมาจาก Adversity Breed Opportunity หรืออุปสรรคก่อให้เกิดโอกาส ทุกอุปสรรคและความล้มเหลวนำมาซึ่งโอกาสที่ยิ่งใหญ่ และนำประตูทางออกมาด้วย ถ้าเรามองเห็นและกล้าที่จะข้ามผ่าน หรือคำพูดที่ว่า ยิ่งมืด ยิ่งมองเห็นดวงดาว ทุกความฝันที่มอดดับลง จะบังเกิดความฝันใหม่ที่ยอดเยี่ยมเสมอ ไม่มีสถานการณ์ไหนดีหรือแย่ เพราะเราคือคนรับรู้และควบคุมมัน เมื่อประตูบานหนึ่งปิด อีกบานจะเปิด อย่าปล่อยให้ความคิดของคนอื่นเอาชนะเรา และความลับของการเอาชนะช่วงเวลาที่ยากลำบากคือ การเดินหน้าต่อ จงเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ เมื่อรู้สึกท้อและอยากยอมแพ้ จงก้าวไปข้างหน้า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยในช่วงเวลาที่วุ่นวาย มันจะทำให้เราเกิดความเฉื่อยชา และหยุดนิ่ง อย่ายอมแพ้กับอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ เพราะความล้มเหลวไม่ใช่ตัวเลือก อักษร R มาจากคำว่า respond หรือการตอบโต้ ไม่ใช่ตอบสนอง อย่าตอบสนองต่อความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นงานหรือการใช้ชีวิต แต่จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตอบโต้มัน อย่ากังวลกับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ แต่จงทุ่มเทให้กับการปรับปรุงจุดที่เราควบคุมได้ เราต้องมีความคิดริเริ่ม และทะเยอทะยานที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ โดยไม่ต้องรอการชักนำ และตัว K คือคำว่า kudos หรือการชื่นชม คนทุกคนต้องการได้รับการชื่นชม แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เมื่อคุณเป็นผู้นำ จงปรบมือให้กับคนอื่นเมื่อเขาทำถูกต้อง เราต้องรู้จักเฉลิมฉลองให้กับผลงานที่ยอดเยี่ยม ที่คนรอบตัวของเราได้ทำ และชื่นชมผลงานที่ดีและเป็นเลิศ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาจัดการ สรุป หลักการของผู้นำไร้ตำแหน่งข้อที่ 2 ก็คือ การพูดตรงไปตรงมา ให้ลำดับความสำคัญ อุปสรรคทำให้เกิดโอกาส เป็นผู้ตอบโต้ไม่ใช่ตอบสนอง และสุดท้ายคือการชื่นชม หลังจากสนทนากับไท ทอมและเบรกก็เดินทางต่อเพื่อไปพบอาจารย์คนที่ 3 ซึ่งเบรกจะได้รับหลักการของผู้นำไร้ตำแหน่งข้อที่ 3 จะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วพบกัน สวัสดีค่ะ